ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้กาเด786 ซึ่งเราจะคอยอัปเดตข่าวสารล่าสุด และน่าตื่นเต้นที่สุด ให้คุณทราบวันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกรถกระบะรุ่นใหม่ ที่น่าจะเป็นหนึ่งในรถที่น่าสนใจที่สุด นั่นคือ Mitsubishi L200 SLX ปี 2026 แม้ภายนอกจะดูแข็งแกร่งแต่เปี่ยมสมรรถนะแต่ลึกลงไปกลับมีรายละเอียดทางวิศวกรรมที่เป็นความลับดีไซน์อันชาญฉลาดและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ซึ่งทำให้รถกระบะรุ่นนี้พิเศษอย่างแท้จริงเรามาเปิดเผยรายละเอียดกันทีละส่วน เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก L200 SLX ปี 2026 ยังคงรักษาเอกลักษณ์การออกแบบ Dynamic Shield อันโดดเด่นของ Mitsubishi ไว้แต่มาพร้อมเส้นสายที่เฉียบคม และทรงพลังยิ่งขึ้น กระจังหน้าทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าและดุดันยิ่งขึ้นกว่าเดิม พร้อมแผ่นระแนงแนวนอนที่แข็งแกร่งให้รูปลักษณ์ที่แข็งแกร่ง และเปลี่ยนไปด้วยเป้าหมายด้านข้างประกอบด้วยไฟหน้าเลดแบบแยกส่วน และไฟเลด Daytime Running และรูปตัว L จำนวน 3 ดวง ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากสายตาอันเฉียบคมของเหยี่ยวรายละเอียดที่ไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียว แต่ยังช่วยเสริมความแข็งแกร่ง ทันสมัยตัวรถกว้างและสูงกว่ารุ่นก่อนหน้ารายงานของ Mitsubishi ระบุว่า L200 ใหม่นี้กว้างขึ้นประมาณ 75 มิลลิเมตร และมีฐานล้อที่ยาวขึ้นขนาดที่เพิ่มขึ้นนี้ทำให้รถดูกว้างขึ้น แต่ Mitsubishi ได้ลดน้ำหนักที่อาจเกิดขึ้นด้วยการใช้เหล็กกล้าความแข็งแรงสูง ซึ่งเป็นส่วนผสมที่ช่วยเพิ่มทั้งความแข็งแกร่ง และความเบาผลลัพธ์ที่ได้คือโครงสร้างที่ยืดหยุ่น และปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยไม่สูญเสียความคล่องตัวไฟท้ายเลดรูปตัวทีด้านท้ายเน้นความกว้างและความมั่นคง พร้อมสปอยเลอร์แบบบูรณาการที่เพิ่มความสปอร์ตกระบะท้าย ก็ได้รับการออกแบบใหม่ เช่นกันโดยพื้นรถถูกปรับให้ต่ำลงทำให้การขนถ่ายสัมภาระง่ายขึ้นและประตูท้ายก็ทำงานได้อย่างราบรื่นยิ่งขึ้น ด้วยระบบกันสะเทือน ที่ได้รับการปรับปรุงด้านข้างบังโคลนทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่แข็งแรงบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งขณะที่ราวพาดไหล่และบันไดข้างที่ใหญ่ขึ้น ช่วยเสริมความสะดวกสบาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องปีนขึ้น หรือเอื้อมหยิบสัมภาระคราวนี้มาพูดถึงเรื่องใต้ท้องรถกันบ้าง L200 ปี 2026 ตั้งอยู่บนโครงรถแบบบันไดที่ได้รับการออกแบบใหม่ ทั้งหมดผลิตจากเหล็กกล้าแรงดึงสูงพิเศษ สูงสุด 1,180 MPa ซึ่งช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งในการดัดโค้งได้ประมาณ 60%และความแข็งแกร่งในกอ